ผู้หญิงที่รักคุณมากๆ เธอจะทำ7ข้อนี้กับคุณครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าถ้าผู้หญิงรักเรามากๆเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมอย่างไรกับเราบ้างครับนะครับนั่นก็คือข้อที่1ครับคือเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจเรานะครับเอ้ยกลับมาแล้วเหรอนะครับดื่มน้ำไหมนะครับเอาของหวานไหมเอาผลไม้ไหมนะครับหรือว่า อาบน้ำไหมนะครับดูโทรทัศน์ไหมนะครับเล่นมือถือไหมชาร์จแบตไหมเดี๋ยวจัดการให้คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรารู้สึกว่าเขาพยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจเราเพื่อให้เรามีความสุขครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเจอผู้หญิงประเภทนี้อย่าปล่อยเธอออกไปจากชีวิตครับ2ครับคือผู้หญิงที่เขาพูดความจริงนะครับแม้ว่าความจริงนั้นเนี่ยมันอาจจะบาดลึกนะครับเขาอาจจะบอกว่าเนี่ยคุณพี่เนี่ยผมเนี่ยเริ่มร่วงหัวเริ่มล้านแล้วนะหรือว่าคุณเนี่ยเริ่มที่จะแผลแล้วนะครับหรือว่าคือเขาพยายามพูดความเป็นจริงให้เราฟังว่าเนี่ยคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้โดยที่ไม่ได้พยายามพูดให้เรารู้สึกดีหรือว่าพูดหลอกเราหรือว่าพูดเอาอกเอาใจที่มันโอเวอร์ครับแต่เขาพูดความจริงเพื่อให้เราได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับหรือว่าดูแลตัวเองได้อย่างถูกทิศถูกทางมากขึ้นนั่นเองนะครับผู้หญิงประเภทที่3ครับคือผู้หญิงที่เราอยู่ด้วยและสงบใจนะครับมันไม่มีเรื่องจุกจิกงุงงิงงุงงิงต่างๆพวกนี้ที่มันให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำงานมาก็เหนื่อยทีหนึ่งแล้วแต่ว่าพอกลับมาที่บ้านทำไมมันต้องมีเรื่องวุ่นวายรำคาญใจต่างๆครับแต่ผู้หญิงประเภทนี้คืออยู่กับเธอแล้วมีความสงบใจครับเขาจะพยายามเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกสงบใจเขาจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เรามีความสุขครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเจอผู้หญิงประเภทนี้ก็อย่าปล่อยให้เธอหลุดมือไปเด็ดขาดครับผู้หญิงประเภทที่4ครับคือผู้หญิงที่เสียสละเพื่อเรานะครับแม้ว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยมันอาจจะเหลือขนมอยู่ห่อเดียวแล้วนะครับแล้วก็เธอก็ชอบเราก็ชอบแต่เธอเลือกที่จะเสียสละให้เรานะครับเพื่อให้เรามีความสุขครับเพื่อให้เราเนี่ยได้ทานสิ่งเหล่านั้นต่างๆพวกนี้ครับมันก็เป็นสิ่งเล็กๆนะครับที่เราสังเกตได้ว่าเขาเสียสละเพื่อเรานะครับเพื่อให้เราได้ในสิ่งนั้นได้สมใจในสิ่งนั้นหรือว่ามีความสุขกับสิ่งเหล่านั้นเพราะเธอรู้สึกว่าการที่เรามีความสุขเท่ากับการที่เธอมีความสุขด้วยเช่นเดียวกันครับข้อที่5ครับนั่นก็คือการที่เธอเปิดใจรับฟังนะครับบางทีเนี่ยเราเจอปัญหามานะครับแล้วก็เอามาเล่ากับเธอแต่เธอไม่สวนว่าทำไมพี่ไม่แก้อย่างนั้นแต่เธอเลือกที่จะอ๋อรับฟังอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอนะครับแล้วก็พยายามที่จะทำความเข้าใจในสิ่งที่เราเจอมานะครับบางทีเนี่ยเวลาเราอยากคุยกับคนอื่นเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้อยากที่จะ ได้ทางแก้แต่ว่าเราแค่อยากเล่าให้ฟังแล้วเธอก็เป็นคนคนนั้นครับคือคนที่รับฟังนะครับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับเพื่อทำให้เรารู้สึกสงบใจมากขึ้นต่อปัญหาที่เจอมานั่นเองครับถ้าคุณเจอผู้หญิงประเภทนี้ก็อย่าปล่อยเธอออกไปจากชีวิตนะครับมาถึงข้อที่6ครับนั่นก็คือผู้หญิงที่ตอบแชทเราไวนะครับเวลาที่เราถามหรือว่าคุยกับเธอต่างๆพวกนี้เธอไม่ดองแชทเรานะครับแล้วก็หรือเธอจะรีบตอบกลับมาให้ได้ไวที่สุดนะครับถ้าเธอไม่ได้เล่นมือถืออยู่ขณะนั้นแต่ว่า เธอจะพยายามทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ปล่อยปละละเลยความรู้สึกของเรา หรือว่าทำให้เราต้องรอนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ เคสวันนี้ที่ครูคม consult เนี่ยมีการดองเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับกว่าจะตอบกลับมาครับ แต่ผู้หญิงประเภทนี้คือผู้หญิงที่รักเราจริงเนี่ยเขาจะไม่ปล่อยให้เราต้องรอ แต่เขาจะรีบตอบกลับมานะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ต้องรอ และมันพิสูจน์ว่าเขาใส่ใจเรานั่นเองครับ มาถึงผู้หญิงประเภทที่ 7 ครับ คืออยู่กับเธอแล้วมีความสุขสงบใจนะครับ คือเธอจะพยายามทำให้เราเนี่ยก้าวหน้าตลอดเวลาทำให้เราเนี่ยมีสมาธินะครับ มีสติในการดำเนินชีวิตตลอดเวลานะครับ เพราะงั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็นสัญญาณที่บอกว่าผู้หญิงที่เราคบอยู่ตอนนี้เขารักเรามากๆครับ โดยเขาจะทำให้เรารู้สึกทั้ง 7 ข้อนี้นั่นเองครับ แล้วอย่าปล่อยเธอออกไปจากชีวิตครับ เพราะผู้หญิงที่มีคุณลักษณะ 7 อย่างนี้หายากมากๆครับ เพราะงั้นเนี่ยถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแบบนี้ หรือว่าวันนี้รักของพวกเรามีปัญหาปรึกษาครูคมครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ